มือแม่ก่อน
อยู่ที่นักแสดงทั้งหมดในฉากนี้เพราะมีเอฟเฟกต์จัดหนักต้องเล่นกับความเชื่อและจินตนาการ บอกเลยว่า
ยิ้มให้แม่ก่อน
สองสาวทั้งวิวาและโสระยากันอีกแล้วค่ะ
ยิ้มกัน
นี่คือ
ยิ้มกัน
ของเรื่องของเราว่าในชีวิตเรา
ยิ้มสิ ยิ้มเป็นไหม
ไปโดนเขา
ถอนหายใจใส่แม่ตัว
ถอดนิ้วตัวเองซึ่งเป็นเพชร
ยิ้มไหม
ที่โดนพลังของโสระยาไม่ได้มีแค่ผู้กองอันนี้คนเดียว
ยิ้มป้อม
ยังมีวินไทยพี่ป๊อกสุนทร
หน้ายิ้มยังเนี่ย หน้าผมยิ้มมายังอ่ะ ยิ้มให้แม่หน่อย ยิ้มเห็นฟันน่ะ นี่ยิ้มแล้วเหรอ ฮะ <laughs> ยิ้มที่สุดได้เท่านี้เหรอ ดูว่าฝั่งนี้ โอ้โห พวกฝั่งนี้ไม่สนใจขนมนมเนย เหตุผลที่ไม่ไปหลับไปนอนคืออะไร คือเสียงกรุบกริบนี้ใช่ไหม เสียงกรุบกริบ เสียงกรุบกริบอันนี้ เสียงกรุบกริบอันนี้ เสียงกรุบกริบอันนี้คือ ขนมผิง หยุด <laughs> หยุด กินขนมผิงก่อนนอน โอเคเหรอ อีกอันหนึ่ง 2 ทุ่มแล้ว ทำไมไม่นอนเนี่ย จะ 2 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย หยุด ต้องทำไงอีก ฮะ หยุด อร่อยมาก พอแล้วเนาะ ไปนอนไป ไปนอน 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 ดูพวกปังนี่บ่เอาอย่างสักอย่างละ พอ พอแล้วครับ พอแล้วนะครับ อยากมีดั้งแล้วเนี่ย